ใครที่ตอนนี้ก็ยังเลือกคณะไม่ได้เหรอคะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงเรื่องการเลือกคณะแบบ real ๆเลยนะ คำแนะนำเดียวของพี่เลยก็คือ แก อยากเลือกอะไรเลือกไปเลย จริงๆนะ พี่รู้ว่าน้องหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบถามพี่ว่าพี่แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเปล่าที่หนูจะเลือกคณะนั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเปล่าที่หนูจะเลือกคณะนี้ แกเชื่อจริงๆเหรอว่ามันมีคำว่าถูกต้อง ชีวิตอะมันมีคำว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง100%จริงๆเหรอวะ แก get ใช่ปะแกลองคิดภาพนะพี่ว่าชีวิตเราอะมันไม่ต่างอะไรกับการเล่นเกมเลยเว้ย แล้วการที่แกจะเลือกคณะนี้หรือแกไม่เลือกคณะนี้น่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับแกเลือก skill ในเกม แกเลือกคณะหนึ่งมันอาจจะมีข้อดีในแบบที่คณะหนึ่งไม่มี แต่ว่าถ้าแกเลือกอีกคณะหนึ่งมันก็อาจจะมีข้อดีที่มัน unique ต่างกันไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยในท้ายที่สุด ถ้าแกจะเล่นเกมให้มัน win จริงๆอ่ะ แกต้องไป consider skill อื่นด้วย แกจะหวังพึ่งแค่ skill เดียวหรอวะ พี่อะอยากพูดแบบ realistic เลย เพราะพี่รู้สึกว่าจริงๆ การถามอะไรแบบเนี้ยจุดหนึ่งมันไม่ make sense พี่เป็นมนุษย์คนหนึ่งกูรูคนอื่นก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่เหมือนกัน เขามีชุดประสบการณ์ของเขา พี่มีชุดประสบการณ์ของพี่ น้องก็มีชุดประสบการณ์ของน้อง ขนาดพี่ passionate กับการเรียนอักษรมาก อยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์มาก น้องเชื่อพี่ปะหลายๆ ครั้งตอนพี่อยากสอนพี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวเหมือนกัน มันก็มีบ้างเหมือนกันที่พี่รู้สึกว่าจะเรียนรอดไหมวะ จะเรียนจบไหมวะ คิดถูกปะวะที่มาเรียนที่เนี่ย มันก็มีเหมือนกัน แล้วเชื่อป้ะต่อให้น้องชอบคณะที่น้องอยากเรียนแค่ไหนอ่ะ มันจะมีสักแวบหนึ่งอ่ะที่มันอยู่ในหัวน้องตอนน้องเรียน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเราเป็นมนุษย์ และเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่น้องคิดตอนม.6 มันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกับสิ่งที่น้องคิดตอนปี 2 สิ่งที่น้องคิดตอนปี 2 ก็ไม่มีทางเป็นสิ่งเดียวกับตอนที่น้องเรียนจบมา ความคิดมนุษย์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแกต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ด้วย คำถามก็คืออ่ะพี่แล้วหนูจะเลือกจากอะไรทั้งนั้น พี่แนะนำง่ายๆ น้อง happy กับอะไร น้องเรียนสิ่งนั้น น้องอย่าลืมนะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยอาเฉลี่ยกันจริงๆ60 ปี 80 ปีใช่ไหม ชีวิตในมหาลัยบางคน4 ปี 5 ปี 6 ปี นานนะเว้ย ไม่ได้น้อยนะเว้ย ถ้าแกเรียนในสิ่งที่แกไม่ชอบ และแกเข้าใจว่าสิ่งนั้นจะทำให้แกได้งาน พี่บอกเลยนะ อาจจะจริง แต่ว่าแกก็จะต้องอยู่กับสิ่งที่แกไม่ชอบตรงนั้นไปอีกตลอดชีวิต เพราะแกก็จะเอาไปประกอบอาชีพใช่ไหมบางคนเรียนมาแล้วไม่ชอบ รู้ตัวไม่ชอบ จบมาก็ไม่ชอบด้วย สุดท้ายก็ไม่ทำงานด้วยคำถามคือแล้วคุณเรียนไปตั้งแต่ต้นทำไม get ปะเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดแล้วอะพยายามเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบไปเถอะ เพราะว่า4 ปีมันนานนะเว้ย ถ้าแกชอบมันจริงๆ เดี๋ยวแกจะหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้แกได้อยู่กับมันเอง แกจะหาทุกวิถีทางที่ทำให้สิ่งสิ่งนั้นหมุนกลายมาเป็นอาชีพของแกได้เอง เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับกลืนเหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับ monetizing skill เหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับ skill การหางาน skill การหาเงินเหมือนกัน ซึ่ง มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน คณะก็ไม่ได้สอน น้องต้องเป็นคนหาเอง ต้องเป็นคนค้นหาคำตอบตัวนี้ด้วยตัวเอง อย่าไปเชื่อว่าคณะจะ provide ทุกอย่างไม่จริงค่ะ พี่ฟันธงตรงนี้ พี่ฟันธงตรงนี้ คณะไม่มีทางให้ทุกอย่างกับชีวิตน้องได้จริง ๆ น้องต้องเป็นคนแสวงหาให้กับตัวน้องเอง อย่าหวังพึ่งพิงคณะหรือมหาลัยแค่นั้น ชีวิตมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากๆค่ะ และที่พี่ต้องออกมาพูดข้อนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม น้องอีกไม่ถึง 50 วัน ก็จะสอบ TGAT แล้ว หลายคนยังงงอยู่เลยว่าจะไปเรียนคณะไหนดี พี่คะหนูเนี่ย ไม่มีแรงใจที่จะอ่านหนังสือสอบเลย เพราะว่าตัวหนูเองยังไม่รู้เป้าหมายเลยค่ะ ถ้าพูดกันจริงๆ ต่อให้ไม่รู้เป้าหมายตอนนี้ก็ต้องอ่านแล้วค่ะ หนูไม่ถึง 50 วันนะ ท่องไว้ไม่ถึง 50 วันนะ ใครตาม IG TewTuen เนี่ยจะรู้เลยว่าพี่เนี่ยมี reminder ตลอด พี่ทำเขาดาวไว้ให้ตลอดให้น้องได้รู้ว่าน้องเหลือกี่วันกี่วัน พี่ไม่รู้ว่าน้องอ่านแล้วขนลุกไหม แต่พี่อ่านแล้วขนลุกตลอดนะ พี่อะเห็นตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าวันนะ จนตอนนี้เหลือแค่ 50 วัน ซึ่งถ้าน้องมานั่งฟังคลิปนี้พี่ก็คิดว่าคงเหลือไม่ถึง 50 วัน ฟังแค่นี้แกยังไม่ขนลุกอีกเหรอวะ ฉะนั้นถ้าแกต้องการ goal ที่จะช่วยให้แกขับเคลื่อนชีวิตตัวเองให้ลุกขึ้นไปอ่านหนังสือ เพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย พี่แนะนำเลย goal เป็นอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย ตั้งใจนะน้อง สอบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกครั้งในชีวิตนะ อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านแล้วผ่านเลย สู้ แล้วก็ตั้งใจค่ะ ขอให้เต็มที่กับการเตรียมตัวสอบทุกคนนะคะ